ไป ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมองตัวขวา ขวา ขวา
ไปครับอ่า อ้าว เพชรนำเอกฝ่ายน้ำเงินเพชรนำเอกอรังสรรค์ พีรพัฒน์สจนุพงษ์แดงอ้าวตาก เพชรนำเอกแข้งขวา พีรพัฒน์ แข้งขวาต่อยขวาพีรพัฒน์เอาแข้งขวาของเพชรนำเอกเอา เสียบเข่า เข่า เอาละเดือดอีกแล้ว เข่า เข่า คนละทีเอาสาบศอกเอา เอาละมา เดือดอีกคู่แล้วมา เดือดกันอีกหนึ่งคู่แล้วขวาเพชรเอกขวาพีรพัฒน์ เอาแล้วทันกันกับคู่นี้เอาซ้ายโอ้โห แข้งขวาซ้ายคืนมาเอาใครจะโดนของใคร ตีเพชรน้ำเอกตีพีรพัฒน์ ตีเพชรน้ำเอกตีพีรพัฒน์ตี มาตี กรรมการแยกเอาแล้ว คู่นี้มวยเข่า ซ้าย ถีบซ้ายพีรพัฒน์ เพชรน้ำเอกถีบแข้งขวาขวาคืนพีรพัฒน์เพชรน้ำเอกต่อยขวา อ่า ต่อยขวาเหมือนกันพีรพัฒน์เพชรน้ำเอกเสียบเสียบมาปาบปาบคนละที เสียบเสียบคนละทีโอ้โห อ่าอย่าจับเชือก อ่า เอาแล้วครับ เล่นกันหนักๆกัน ต่อยสองคนละทีเอาเอาแล้ว เอาแล้วคุณหมอได้ฮะแย่ตัวเสียบเพชรน้ำเอกตี ล็อกล็อกล็อกมาพีรพัฒน์เสียบเอาเพชรน้ำเอก ด้านขาเอา เอาเสียบซ้ายไปหนึ่งทีกรรมการแยกออกมา โอ้โห เพชรน้ำเอกเดินเข้าหา พีรพัฒน์แข้งซ้ายคนละทีเพชรน้ำเอกพีรพัฒน์ ไม่ถึงโดนแข้งขวาเพชรน้ำเอกพีรพัฒน์ล็อกมาสี่ โดนกดคอลงมา เอายังไงพีรพัฒน์ เพชรน้ำเอกแยบซ้ายโดนแข้งขวา เอา เข้าสับศอกเพชรน้ำเอก เอาศอกเอาแข้งซ้ายเอาพีรพัฒน์ เพชรน้ำเอกเอ้ยเพชรน้ำเอกพีรพัฒน์เพชรน้ำเอก เอาหมดยกหมดยกโอ้โห เพชรน้ำเอกพีรพัฒน์ตีเข้าโอ้ยสับศอก เอา เอาแล้วยกสอง สับศอกเพชรน้ำเอกคนละทีพีรพัฒน์ทีบ เดินเข้าหาต่อยขวาเอาไอ้ขวาเพชรน้ำเอก พีรพัฒน์เพชรน้ำเอกเสียบคนละทีพีรพัฒน์เสียบล็อกมาเสียบเอากรรมการแยก เอา ต่อยขวาแข้งซ้ายพีรพัฒน์เพชรน้ำเอก พีรพัฒน์ น้ำเอกตีคนละที เอาเข้า เอา ต่อยขวาเพชรน้ำเอกต่อยขวาเอาแล้วพีรพัฒน์โดนหมัดเอา เอา โดนหมัดของเพชรน้ำเอกแล้ว ตี เออ เอาแล้วโดนหมัดของเพชรน้ำเอกต่อยขวาซ้ายขวาซ้ายเอาสวนแล้วเอาเอา เอาแล้ว พีรพัฒน์โดนหมัด โดนเข่า หยุดเอาแล้ว เอามากลางเวที ต่อยขวาเอ้ยโดนแล้วเพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาซ้ายเอ้ยเอา พีรพัฒน์โอ้ย เอาแล้วโดนนับเข้ามุมเข้ามุมกลาง โดนหมัดครับ โอ้โหโดนหมัดครับ เพชรนำเอกอลังสารครับ ชนะน็อกยกสองครับโอ้โห ไม่เป็นไรเดินเข้าหาต่อยขวาเอาไอ้ขวาเพชรน้ำเอก พีรพัฒน์เพชรน้ำเอกเสียบคนละทีพีรพัฒน์ ต่อยขวา เอ้ย โดนแล้ว เพชรน้ำเอกต่อยซ้ายขวาซ้ายเอ้ยเอา พีรพัฒน์โอ้ย เอกซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอ้ยเอา วีรพัฒน์โอ้ย